บริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ประกาศเลิกจ้างพนักงานจำนวน หนึ่งพันหกสิบ คน มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทางบริษัทชี้แจงว่าการดำเนินการในครั้งนี้สืบเนื่องจากปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งส่งผลกระทบเป็นอย่างมากต่อภาคการผลิตสินค้าและภาคขนส่ง เป็นเหตุทำให้ต้นทุนในการประกอบกิจการสูงขึ้น รวมถึงวิกฤตการขาดแคลนชิปในอุตสาหกรรมหรืออิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลก ซึ่งมีแนวโน้มการชะลอตัวลงตามลำดับจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นจึงจำเป็นต้องปรับลดการแก้ไขปัญหาด้านการผลิต ทำให้มีจำนวนพนักงานเกินความต้องการในสายการผลิต บริษัทจึงมีความพยายามที่จะปรับสภาพการทำงานลง และลดจำนวนเวลาการทำงานของพนักงานจาก สอง กะต่อวัน ซึ่งจะทำงาน สิบสอง ชั่วโมง เป็นแบบ สาม กะทำงาน ซึ่งจะทำงาน แปด ชั่วโมง ที่ผ่านมาทางบริษัทพยายามชี้แจงให้พนักงานทุกคนรับทราบถึงความจำเป็นและสถานการณ์ทางธุรกิจที่เกิดขึ้น และเหตุผลการปรับเปลี่ยนเวลาการทำงาน บริษัทจึงจัดให้มีการประชุมร่วมกัน สาม ฝ่ายระหว่างบริษัทหน่วยงานภาครัฐ คือสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานและหน่วยงานอื่นๆในสังกัดกระทรวงแรงงานฝ่ายปกครอง และตัวแทนจากฝ่ายลูกจ้าง เพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยพนักงานส่วนใหญ่ยอมรับและต้องการปรับสภาพการทำงานเป็นสองกะ คิดเป็นจำนวนร้อยละ แปดสิบห้า แต่ยังมีพนักงานบางส่วนยังคงต้องการทำงานแบบสามกะ คิดเป็นจำนวนร้อยละ สิบห้า บริษัทแคลคอมระบุด้วยว่าหากพนักงานที่ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศต้นทางจะดำเนินการส่งพนักงานกลับประเทศ โดยบริษัทจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าเดินทางทั้งทางฝั่งไทยและฝั่งเมียนมา เพื่อส่งลูกจ้างกลับภูมิลำเนาเดิมของตนเอง นอกจากนั้นจะยังตั้งศูนย์ประสานงานบริการ เพื่อให้การช่วยเหลือพนักงานที่ถูกเลิกจ้างดังกล่าว โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลคอยให้การบริการทั้งให้คำปรึกษาอยู่ตลอด เพื่อประสานงานต่างๆ และดูแลช่วยเหลือคนงานอย่างเท่าเทียมกันทุกคน